สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะมื้อนี้ได้หมกปลาซิวแล้วก็อ่อมพวงไข่ค่ะพี่น้องแล้วก็ ปลาร้าสับค่ะแจ่วบอง หรือว่าแจ่วบองค่ะ กินง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องซื้อมาค่ะพี่น้อง ซื้อมาทั้งสามอย่างเลย มามาค่ะมากินแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องสุขุทุกคนข้าวเหนียวติดมือหนึ่งกระสอบค่ะ กระสอบละห้าบาท มาค่ะ มากินแซ่บๆนำกัน พี่น้องสุภูสุคนหมกปลาซิวค่ะ เมนูแซ่บอีสานบ้านเฮาค่ะ อืม มัน มันต้องหมกอัน จีไฟเนาะพี่น้องเนาะ ยุงเถมมันก็สิเป็นหมกแบบหมกหนึ่งไหมคะ อืม แจ่วบอง อืม แซ่บ อืม อ่อมพวงไข่ อืม แซ่บ แซ่บ แจ่วบอง พอดีเลยค่ะ กินกับอันปลาแห้ง อืม เข้ากัน กินกับหยังก็แซ่บเลยค่ะแจ่วบอง อืม เป็นมาเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บได้ไหมเนี่ยอืม เดี๋ยวมื้อรุ่นไปหาซื้อปลาโก ปลาช่อนทะเลไหม กินกับก็สมผักนะคะเนาะ มากินแซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะ แจ่วบองคือแซ่บแท้พี่น้อง อืม มีไข่อยู่หน่วยหนึ่ง อืม แซ่บแจ่วบอง อืม แซ่บแจ่วบองลืมกินฮอดหมกปลาซิวพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซบค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ